อ่ะวันนี้ก็มาเปลี่ยนตัว ซีลยางซาลาเปาของเครื่องซักผ้า LG สองถังนะครับ รุ่น อ่า ดับเบิลยู พี หนึ่งสามห้าศูนย์ นะ อ่ะก่อนอื่นเราก็มา แกะฝาด้านท้ายก่อน อ่ะเสร็จแล้วเราก็นอนเครื่องซักผ้าลงแบบนี้นะครับ และเราจะเห็น น็อต นะครับน็อตหนึ่งตัว ด้านข้างมีสอง สามตัว แล้วจะมีในรูนี้ ในรูนี้นะครับ มันจะ เห็นไหมเชื่อมเข้าไปด้านใน คือ แกนตัวนี้ เห็นไหมเห็นไหมเอ่ยโอเค แล้วก็นี่หนึ่งตัวอีกสองตัว อ่ะอีกสองตัวตัวนี้ กับตัวนี้โอเค เดี๋ยวมาถอดกันก่อน อ่ะพอเราถอดน็อตเสร็จเราก็มาดูตัวนี้นะครับเราต้องยกถังออกเนาะ มันจะมีอย่างนี้ เห็นไหมตัวเดี๋ยวผมโฟกัสก่อน เอ๊ะมันไม่โฟกัสแฮะ อ่ะโอเคนะครับสองตัวอย่างนี้เนาะแล้วอีกด้านหนึ่งจะเป็นงี้เห็นไหม อีกสองตัวเนี่ยตัวซ้ายตัวขวาเนี่ยมันจะยึดกับมอเตอร์ แต่ตัวที่ยึดกับแกนจะเป็นตัวนี้ เราต้องใช้ตัว T นะครับตัว T เบอร์สิบสอง จะมีน็อตตัวข้างในกับตัวข้างนอกเนาะตัวข้างในจะเป็นเบอร์สิบสอง ตัวข้างนอกจะเป็นเบอร์สิบ อ่ะเดี๋ยวเราต้องมาขันตัวนี้ออกก่อนโอเค นะเสร็จแล้วเราจะดึงได้ออกมาแบบนี้นะครับมันจุดหลุดออกมาเนี่ยเนาะ อ่าถ้าใครดึงแล้วไม่หลุดนะครับผมแนะนำให้เอาโซแนกฉีดเข้าไปในรูเนาะก่อน ก่อนที่จะขันน็อตก็ฉีดโซแนกเข้าไปแล้วทิ้งไว้สักพักนะครับเนาะ อ่าแล้วมันก็จะ หลุดออกมาเป็นแบบนี้มัน ติดสายแล้วไม่โฟกัสเออ เนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องยกไอตัวด้านล่างตัวนี้นะครับออกมาเนาะ สายตัวนี้อ่าสายตัวนี้สำหรับรุ่นนี้นะรุ่นอื่นผมไม่รู้นะ ตัวนี้มันถอดได้หมด นะครับ ตัวนี้มันจะถอดได้หมดสีมันจะไม่เหมือนสีมันจะเหมือนกัน นะสีมันจะเหมือนกันแต่ขนาดมันจะไม่เหมือนกันถึงขนาดเดียวกันอย่างเงี้ย ขนาดสองตัวนี้ ขนาดเดียวกันเนาะ แต่มันจะเป็นคนละสี แบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นคนละสีอันนี้มัน <laughs> โทษทีนะครับ ฝุ่นมันจับ อ่า มันเป็นน้ำโคลนนะเนาะอย่างเงี้ย มันก็คนละสีนะอย่างเงี้ยสีขาวปลั๊กใหญ่ เงี้ยอันนี้ก็จะเป็นสีดำ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสีคนละสีกันเนาะเนี่ย เราก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ ส่วนปลั๊กปลั๊กเนี่ยมันจะเป็นเหมือนปลั๊ก สองสายแบบเนี้ยมันก็จะคนละสีเหมือนกันอันนี้นะ อันนี้เป็นสีขาวนะ แต่มันเป็นอันนี้ไปละ เป็นที่โคลนไปละ อ่า เนี่ยโอเคแล้วเรามาถอด ตัวปลั๊กก่อนโอเค โอเคสายไฟเป็นแบบนี้นะดึงออกมาเรียบร้อย ตัวนี้แยกส่วนกัน อ่าเราตัวนี้ก็เราก็ปลดมาแบบนี้ได้เลย มอเตอร์เขาลื่นดี มอเตอร์ตัวนี้ก็ยังลื่นอยู่ ติดนิดหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรแต่ยังใช้ได้ อ๋อตัวเบรกมันไม่ติดนะครับเบรกเบรกมันมันดึงโอเค อ่ะช่วงนี้ก็จะเป็นการแงะยางซาลาเปานะครับเดี๋ยวผมจะเร่ง วิดีโอไปเนาะเพราะมันนานนิดนึง ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับยางซาลาเปามันเสียแล้วก็สาสามารถแงะให้มันหักได้เลยเอ้ยแงะให้มันฉีกได้เลย เนาะไม่ต้องไปสนใจมันแต่ของผมอยากจะลอง งัดให้มันยังมีสภาพที่ดีอยู่นะครับเราต้องหาอะไร มาเสียบมันไว้เนาะเราจะงัดและก็เสียบมันไว้ ถ้ายิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับเสียบมันไว้ เสียบ ไว้สัก สี่ห้าอันเนาะน่าจะ โอเคละ อ่าแบบนี้ก็จะงัดเงี้ยเสียบไว้สักพักมันก็จะจะหลุดออกไปเองโอเค นะครับเห็นไหมจะหลุดละ แล้วกระแทกปุ๊บมันก็หลุดเลย โอเคครับตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็มาถอดฝาถังตัวนี้นะครับตัวนี้เนาะคือการดึงมันออกมาได้เลย อืม อืม แบบนี้นะ นี่ แล้วเราก็ยก ขึ้นมา โอ้โห ปุ๊บ อาจจะแน่นนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆนะ อืม เดี๋ยวเรามาใส่ ยางซาลาเปากันก่อนนะครับเป็นซิน ไอ้ถังปั่นเนาะ วิธีใส่นะครับเดี๋ยวใส่เรายัดอย่างนี้เข้าไปก่อน นะยัดเข้าไปให้ทุกด้าน แบบนี้ ถ้าร้านไหนเขายัดมาแล้วนะครับก็ดู ดูให้ดีเนาะ บางร้านเราไปซื้อเนี่ยมันจะมาแบบเขายัดมาอย่างนี้นะนี่นะอ่าเขายัดมาอย่างนี้แต่มันจะเห็นไหมดูด้านข้าง มันเห็นเออมันจะนูนมาอย่างนี้ถ้านูนมาอย่างนี้นะครับยังยัดเข้าได้ไม่สุดเนาะ เราเอามาใส่ปุ๊บมันจะจะหลุดได้ ถ้ายัดมาอย่างนี้เราดู อ่าดูจากขอบข้างใน อ่าว่ามันไอตัวพลาสติกมันมาชิดกับยางขอบข้างในหรือยัง นี่นะ อ่าถ้ามันมาชิดแล้วคุณจับยัดนี้จับนี้ไปกดมันลง กดแบบนี้อ่ะทุกๆด้าน ค่อยๆกดไล่ ให้ตัวล็อกข้างใน มัน มันล็อก ให้มันไม่นูนนะครับให้มันไม่นูนนะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมจะลองยัดให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะ นะครับถ้ายัดเสร็จเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่นูนนะเดี๋ยวดูข้างนี้นะมันจะไม่นูนนะมันจะเรียบๆนี่แบบนี้ เห็นไหมครับทุกๆด้านเนาะ มันจะเรียบๆแบบนี้ ทดลองอีกอย่างก็คือจับรูตรงกลางนะครับแล้วกดพลาสติกลงไปเห็นไหม ถ้ามันไม่เข้านะครับมันจะบุบมันจะไอ้พลาสติกเนี่ยมันจะบุ๋มลงไปเลย อ่าแสดงว่ายังใช้ไม่ได้นะครับแต่นี้เรากดเงี้ย อ่ากดงี้เห็นไหม กดพลาสติกมันลงไปพลาสติกมันติดล็อกข้างในติดล็อกยางข้างในติดล็อกยางข้างใน มันจะไม่หลุดลงไปเห็นไหม โอเคถ้าแบบนี้ใช้ได้โอเค อ่าใส่ยางใส่ ตัวพลาสติกซาลาเปา กับตัวซาลาเปาก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปใส่กันเลย อ่ะใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถามว่าดันมาจากด้านในเลยไม่ครับ วิธีใส่เนาะคุณต้องมีตัวนี้ ว่าตัวนี้ยัดใส่ยาก ยากแบบยากโคตรๆ <laughs> คุณต้องมีซีแคมแบบนี้นะครับถ้ามีสองตัวนะจะดีมากเอาตัวที่พอที่เราจะยัดเข้าไปเงี้ย ได้นะแล้วเราก็กดเราก็หมุนซีแคมอย่างนี้ นี่ ยัดเข้าไปตรงร่องเดี๋ยวผม ทำมือเดียวเนาะเดี๋ยวเราทำให้เป็นตัวอย่างแป๊บหนึ่ง ถ้ามีสองตัวนี้จะดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยว ปุ๊บ แวบ อ่าแบบนี้ซีแคมล็อกปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องว่างของของตัวนี้อยู่เราก็ ยึดให้ไอตัวเนี้ยหมุนหมุนนะครับหมุนให้ไอตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยมันมาเข้าล็อกตรงนี้ เห็นไหม เข้าล็อกตรงนี้ ปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวผมหมุนอย่างนี้ก่อน หมุนไปจนจนที่มันพออยู่แบบนี้อ่ะปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้อ่ะ อีกด้านหนึ่งอ่ะมันยังจะไม่เข้า เราต้องจับไว้แล้วก็หมุนไอตัวสี่แคมตัวนี้ให้มันล็อก พอมันล็อกปุ๊บสองอันนี้นะ เราก็เอาถ้ามีสี่แคมอีกตัวนึงแล้วก็เอาสี่แคมอีกตัวหนึ่งมาจับให้อยู่ระหว่างนี้เหมือนนี้เนี่ยให้ตัวนี้นะ มาจับอยู่ระหว่างนี้ มันก็จะล็อกปุ๊บ ถ้าล็อกสองตัวนี้ได้ละสบายละเราก็เอาสี่แคมแค่หนึ่งตัวเนี่ย มาจับแล้วล็อกอย่างนี้อีกด้านหนึ่งปุ๊บเราก็มาล็อกด้านล่าง นี่สองตัวนี้อีก อันหนึ่งปุ๊บนี่ฮะล็อกทีละสองทีละสองทีละสอง ปุ๊บมันก็จะเข้าแบบนี้เลยของผมมีสี่แคมอยู่อันหนึ่งเนาะ มีผมมีสี่แคมอันเดียวผมต้องเอาสองตัวเนี้ยล็อกเข้าก่อนปุ๊บและตัวเนี้ยผมต้องจับไว้ จับ จับให้แน่นๆเลยนะครับ จับให้แน่นๆนะ แล้วปลดล็อก ปลดล็อก ซีแคมตัวนี้ มาจับตัวนี้ อ่า เรา เราก็จับแบบนี้แล้ว ซีแคมจับไว้ เอามือด้านซ้ายก็ได้ เอาอะไรจับไว้ แล้วเอา ซีแคมตัวนี้มาหมุน ให้ ให้มันเข้าล็อกสองตัว หนึ่ง หนึ่ง สอง ให้เข้าล็อกสี่ตัว พอมันเข้าล็อกสี่ตัวเสร็จเนี่ย ก็ไอ้สองตัวเนี้ยสบายแล้วมันจะอยู่ละ แต่ตัวเนี้ยมันอาจจะเหลื่อมลงไปไม่ ไม่เข้า ไม่มาเข้าล็อกแบบนี้นะครับ ไม่มาเข้าล็อกแบบนี้นะ เห็นไหม มันจะไม่เข้าล็อก แล้วก็สี่แคมเข้าไปปุ๊บ แล้วก็หมุนอีกทีหนึ่ง มันแน่นเพราะอะไร มันแน่นเพราะว่ายางตัวนี้ ยางตัวนี้มันแน่นมากๆนะครับ มันแน่นมาก เวลามันไปยึดกับข้างในเพื่อไม่ให้น้ำมันซึมออกมาด้านนี้เนาะ อ่า เพื่อไม่ให้น้ำมันซึมออกมาด้านนี้ มันก็จะ เอ่อ มัน มัน มันก็ มันก็เลยแน่น อ่า มันก็เลยเราต้องขันให้มันแน่น ไอ้ตัวนี้แน่นมากๆ อ่า ถามว่ามันแน่นกว่าไอ้ตัวที่มันเป็นเกลียวไหม อ่า ผมไปลองไปศึกษาแล้วดูจากคลิปวิดีโอ อ่า อันอื่นๆนะ มันก็มีบางคนที่เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้จะแน่นกว่านะครับ ไอ้ตัวนี้จะแน่นกว่าไอ้ตัวเกลียว บางครั้งไอ้ตัวเกลียวเนี่ยเวลาเราขันไม่แน่นจริงๆอ่ะ น้ำมันจะซึม จะซึมออกมาจากด้านซีลข้างใน มันต้องใช้กาว อ่า ใช้กาวยึดซีลข้างในไว้ กาวอะไรก็ได้นะครับ แปะซีลข้างในแล้วเราก็หมุน หมุนเกลียวมันจะเป็นเกลียวออก คือถ้าเราหมุนเกลียวซ้าย เราหมุนเกลียวซ้ายมันก็ มันก็จะยึดไว้นะ น้ำมันจะไม่ซึม ถ้าเป็นเกลียวนะ แต่ถ้าเป็นไอ้ตัวเนี้ยจะแน่นกว่า เขาบอกว่าจะแน่นกว่าน้ำจะไม่ซึมออกด้านนี้เลยนะ อ่า วิธีใส่ก็ใส่ตามนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ผมก็ใส่เสร็จแล้ว มันก็จะมาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็ไปใส่ถังกันเลย ถังนี้ไอ้ตัวถังตัวนี้นี่ผม เดี๋ยวผมจะป้ายจาระบีหน่อยนะ เดี๋ยวผมไปหาจาระบีมาป้าย แล้วเดี๋ยวเราก็มายัดถังกัน ก็จะน่าจะใส่ใส่ถังด้านล่างก่อน ประกอบถังก่อน แล้วเราค่อยเอาถังตัวถังปั้นแห้งตัวนี้ ยัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง ถ้าเราไม่ถอดมาอย่างนี้นะ โอ้โห ผมว่ายาก บอกเลย ยากมาก คือต้องถอดออกมาให้หมดอะเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปใส่ด้านล่างกันแล้วก็ค่อยมาใส่ถังโอเคนะครับ เห็นไหม แต่จุด เห็นจุด mark กันไหม เห็นไหม จุด mark มันยังไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปขยับด้านบนให้จุด mark อ่า จุด mark เห็นไหม อ่า จุด mark ตรงนี้ มัน มัน มันมาตรงกับรูน็อตตรงนี้นะครับ เราต้องขยับให้ตรงเนาะ เดี๋ยวผมไปขยับก่อน อ่ะ นะ ตรงครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ยึดน็อตเลย เนาะ โอเคอ่ะ แล้วเราก็มาใส่ไอตัวสายพานกันปึ๊บ อืม เรียบร้อย ถึงดี โอเค โอเคไปลอง โอเค โอเคปั่นแห้งทำงานนะครับ ระบบเบรกล่ะ โอ้โหระบบเบรกทำงานดีเยี่ยม ดู โอเค โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ดูนี่ อืม ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ